สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ตัวนั้นก็แม่น แยกกันก่อน
บรรยากาศยามค่ำคืน ตอนนี้ 3 ทุ่มครับ
ขอจัดของก่อน
3 ทุ่ม 10
แกะอันนั้นใส่ตู้นะ
มื้ออื่นสิเดินทางแต่เช้าครับ แต่ตี 5
หรือยัง
ไปมื้อเช้า บ่ไปมื้อ
บ่ไปมื้อเช้า เพิ่นนัดบ่าย 3 อยู่ฟิวเจอร์รังสิต เมเจอร์ เมเจอร์ฟิวเจอร์รังสิตครับ เตรียมของไว้ใส่รถไว้ถ่า ตื่นแต่เช้า
อันนี้ผ้าคลุมรถเด้อ คลุมรถมอไซค์
ของ
มันมีอยู่
โอ้ย มีคนส่ง
มันมีอยู่เด้ตะกี้ เอามาคลุมอยู่
ไปจอดลงรถแล้ว
มัน
พ่อ มีคนส่งของมา
เอา ผู้ใดส่งมาให้ เบิ่งเบิ่ง
เป็นชื่อวันเดอร์ มันของไผ
อ่านชื่อเบิ่ง อ่านชื่อเบิ่ง ของผู้ใด
ผู้รักอุ๋งอิ๋ง จิราพร
อ๋อ แม่จิราพรเราทักมาอยู่
โอ้
อันนี้ของแม่จิราพร
จากแม่จิราพร
บอกแล้วว่าบ่มีเวลาเบิ่ง
บ่ได้มาบ้านจักเทื่อ ก็เลยบ่ได้
โอ้ยนะ
เดี๋ยวถ้าเปิดเบิ่ง
ตายแต่ที่หัวเข่าแท้
ถ้าเปิดเบิ่งครับ
ใหญ่ๆ แล้วมันแตกมาแต่น้ำเขาบ่ได้เราเอง
ว่ามีหยัง
อ๋อ ชุดของแม่จิราพร มาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ย สวยแท้
ถึงบ้านเรียบร้อย
ฮอดแล้วจ้า
ชุดใหม่มาอีกแล้ว
เปิดติล่ะ เปิดดู เบิ่งสิแกะ
อันนี้ของผู้ใด ของแม่หยัง
อันนี้ของ
สุดารัตน์
สุดารัตน์จ้ะ
แม่สุดารัตน์
ใช้มือเขา
ปั่นห้องทองมาวันนี้
อุ้ย
ชุดใหม่มาอีกแล้ว ลองยกขึ้นเบิ่ง อุ้ย เหลื่อมดีแท้
เหลื่อมดีแท้
เงาวับเลย
เฮามีกางเกงสีขาวอยู่ มันบ่
ไว้ ไว้คู่ใส่กางเกง
อันนี้มันบ่มี โอ้ มีกางเกงอยู่ แต่ใส่กางเกง
ชุดใหม่มาแล้ว
เหลื่อมบ่หัน
จากแม่
มีโบพร้อม
จิราพร โบใหญ่บ่
โอ้ขึ้นมา อ๋ออันนี้เป็นน้ำหอมของแม่น่ะเราทักมาถามอยู่
หอดแล้วเด้อจ้า
ตัวนี้น้ำหอม
ซื้อแล้วซื้ออีหยังก่อน
สุดารัตน์แม่สุดารัตน์
แม่นแต่ว่า
ผู้ใด
ซื้อเฟซเล่าอีหยังคน
ซื้อมันคือตุ่ม
รักทะเลอีหยัง
มันคือตุ่ม
ใส่หันหน้ามันในนี้เลย
มันคือเห็ดขอนอันนี้เห็ดอันนั้นเนาะ
โอ้ยงามเลย
แต่หาก
มันต้องงงเข้าไปหัว
แต่หากเลย เอ้ยเอาไว้ตั้งใจมีในคอนเสิร์ตดีกว่า
ไม่เลยนะ อาบน้ำก็หัวก็เหม็นปลาทูเค็มหัว มีของไผในเราเขียนชื่อไว้อยู่บ่
อันนี้เอาไว้ก่อน
อันนี้น้ำหอมบ่
แม่นเป็นน้ำหอมแล้วเขียนชื่อไว้บ่
บ่
แล้วมาให้อุ๋งอิงเลือกก่อน สีชมพูอีหยังนี่ล่ะแล้วว่าเดี๋ยวอ่านเบิ่งแชทแล้วค่ะ
อันนี้อีหยังนี่อีกกล่องหนึงนี่
บ่ฮู้
ลองแกะเบิ่ง
เดี๋ยวอย่าเฝ้าให้อุ๋งอิงแกะ แม่อีหยังวะ นี่แน่แม่
อันนั้นของเสื้อพี่มอน
ชื่อเฟซเราคนรักทะเล
เสื้อพี่มอนเพิ่นเอามาจากหมองพี่นอนหมอนนาง
แล้วชื่อแม่หยังวะ นี่ไง
แม่สุดารัตน์บ่
น้ำหอมแม่หน่อยหนึ่งอุ๋งอิงกับเครื่องสำอางสอง
อันนี้บ่
อุ๋งอิง แม่แก้มพี่หมอนพ่อกรรชัยป๋อมแปมน้องเบียร์ช่วยแจกจ่ายให้ด้วยนะคะละว่า
บ่ทันได้ไป
ไว้
พ้อกันแล้วอีกโดนอยู่เดะ ตอนนี้
ให้น้องอุ๋งอิงเลือกก่อนแต่ขวดสีชมพูหอมมาก นี่บอก
ชมพู
ชมพู
สีชมพู
สีแดงหอม
สีชมพูหอมมากพุ่นนะ
เครื่องสำอางสอง อันใดจังใด
นี่เด้ มันบ่
แล้วก็มีของไผเนี่ยวะ มีของ
จ้าแม่นอันนั้นขยะป้า
พี่หมอนอิง พี่แองจี้พ่อกรรชัยแม่แก้มป๋อมแปม น้องเบียร์
อันนั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาให้แต่หมอนอิงก่อน
หมอนอิงแม่หน่อยเอาสีใดวะ ของแม่หน่อยหอมอันใดหอม
ลาเบิ่งกลิ่นลาก่อนมันหอมบ่
มันก็สิ หอมเบิดนั่นล่ะ กินลาเวนเดอร์
สามอันนี้เหมือนกัน สามอันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อ
พี่แองจี้แล้วก็พ่อกรรชัย แม่แก้ม ปอมแปมน้องเบียร์พี่หมวน
สังเกตดูหอมเบิ่ง
เอาตัวนี้ได้ไหมบ่เอาขวดใหญ่หรอกพ่อวินมันหอม
นี่เลยชมพู
ดมเบิ่งหอมบ่
ลองดมเบิ่ง
โอ้ยเอาอีกแล้วเนาะ
จากไสนี่ จาก
อุ้ย หอมอีหลี เออ
เพิ่นส่งมาจากจังหวัดใด กรุงเทพฯ บ่
บ่ฮู้ โอ้ เวียนหัว
หอมอีหลี
เปิด
แม่ ลาวชื่อแม่หยังหนอ นี่เด้ ลาวอันนั้นมาให้เบิ่งอยู่นี่ เอ๊ะ
ภาษาอังกฤษบ่
อันนี้ของไผ
แม่หยังก่อ ชื่อลาวแหม
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
จ๋า เสื้อดินี่หนูว่า
เออ
ลองแกะเบิ่งดิ
เสื้อผู้ใด บ่ได้บอกชื่อ แต่ผู้ส่งเป็นร้าน
สูทคือกันบ่
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็สูทคือกัน สูทเพชรบ่ คือมีเพชรนำ
น่าจะเป็นสูทจากคอนเสิร์ตนี่แหละลูก
อ๋อ สูทมาสองสูทเลย
สั่งให้
บ่มีชื่อ มีแต่ชื่อร้านจ้ะ
นั่นล่ะ ก็มีคนสั่งให้ อุ้ย งาม
เออ ตัวนี้งามเนาะ
เออ
อย่างงามเลย
สั่งให้ หาชื่อ หาชื่อมาดู
บ่มีชื่อ มีแต่ชื่อร้านส่งมา
บ่ได้เบิ่งข้อความทางเพจเลย
มันเป็นหยังที่หายากที่สุด
โอ้ย มีปลอกคอพร้อมพ่อ ปลอกคอเป็นผีเสื้อ
อย่างเหลื่อมเลยไหม
เอ้า พัดลมคือหัวสั่นจังซี่
กระจับหม่องหนึ่งนี่
เอาบ่ มันจะเป็นตาลาย
โอ้ย ไปหาถุงมาขอบมันใส่กัน
ขอบคุณ
มันต้องใส่
พี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ภาพยนตร์คายอ้อยังฉายปกติครับ ฝากพี่น้องซอยสนับสนุนครับ
เอก บัญชี
เดี๋ยว
บริจาคบ่
บ่ทันฮู้ ตอนนี้ก็มีสำหรับพี่น้องที่อยากร่วมซอยเหลือครับ ซอยเหลือผู้อพยพ ก็เมื่อตอนค่ำก็ไปเปิดบัญชีไว้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะครับ บัญชีร่วม
พวกทุเรียนหัวแท้
เดี๋ยวจะโพสต์ลงทางเพจให้พี่น้องเบิ่งครับ เพื่อพี่น้องอยากร่วมซอยเหลือผู้ประสบภัย
อันนี้เอา
เนื่องจากสถานการณ์
คนละจังสิได้เห็นกัน
ทางชายแดนครับ หลายจังหวัดครับ ช่วงนี้ศรีสะเกษ สุรินทร์ อุบล บุรีรัมย์ สระแก้ว หลายจังหวัดครับช่วงนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ